สพก.เป็นของชุมชนที่เป็นแหล่งสร้างสรรค์นวัตกรรม บ่มเพาะเกษตรกร และให้บริการด้านการเกษตร เพื่อยกระดับเกษตรกร สู่ผู้ประกอบการ และชุมชนเกษตรสู่ความยั่งยืน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.เป็นงานสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ต้องมีการบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานจากทุกหน่วยงาน เพื่อให้สพก.เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาดแก่เกษตรกร รวมทั้งให้บริการทางการเกษตร เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ และที่สำคัญ เป็นกลไกในการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ การดำเนินงานในส่วนของสพก.และศูนย์เครือข่ายประกอบไปด้วย การพัฒนาศักยภาพของสพก.และศูนย์เครือข่าย ให้มีความพร้อมในการเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรในชุมชน และเป็นสถานที่บริการข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร ประกอบไปด้วยการพัฒนาสพก.หลักและศูนย์เครือข่าย การพัฒนาเกษตรกร ได้แก่ การอบรมเกษตรกรผู้นำ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ เกษตรกรรายใหม่ เกษตรกรที่เป็นสมาชิกแปลงใหญ่ หรือเกษตรกรที่เตรียมความพร้อมจะเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ เพื่อบ่มเพาะเกษตรกรไปสู่การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ การสนับสนุนการให้บริการของสพก.และเครือข่าย จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ในการวางแผนการผลิต การเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ การลดความเสี่ยงของผลผลิต การบริหารจัดการผลผลิตของเกษตรกร การบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่และสพก.ส่วนการติดตามผลการดำเนินงาน สำนักงานเกษตรอำเภอ จะติดตามเกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้ในสพก.ว่ามีการนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองอย่างไร